ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอย่างเช่นเคยเลยนะกับรายการบอลทบครบได้นะครับผมบอลวันละตัวนะทัศนะฟุตบอลวันละตัวนะครับผมเรียกได้ว่ามีกินมีใช้กันไปนะ คนไหนที่ติดตามเพจนะครับไงก็ขอขอบคุณด้วยนะ คนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าวินกันทุกวันเลยนะ วันนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเปิดลีกของหลายๆลีกใหญ่นะครับผมวันเสาร์ที่ สิบสี่ นี้นะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ มาที่คู่แรกกันเลยนะครับ ก็เป็นฟุตบอลเจลีกนะครับทำการแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของบ้านเรานะ เป็นการพบกันระหว่างอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ เจอกับซากันโตซู คู่นี้นี่ก็ผมก็มองไปแล้วนะ ก็เลยขอชี้ไปที่เจ้าบ้านนะครับ ผมอุระวะเรดไดมอนด์ผลงานของพวกเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าทีมเยือนอยู่พอสมควรเลยนะ วันนี้เนี่ยได้เล่นในบ้านด้วยนะครับ ก็เลยขอมองไปที่อุระวะเรดไดมอนด์นะครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับ ก็เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ ก็เปิดลีกกันเป็นนัดแรกนะ คู่ที่น่าสนใจนะก็มีหลายคู่นะครับ แต่คู่ที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าบ้านเอาท์บวกนะ เจอกับทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยพวกเขาปีที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าทำผลงานค่อนข้างดีเลยนะ เอาท์บวกก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยขุมกำลังผู้เล่นของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่าเจ้าบ้านพอสมควรเลยนะ วันนี้เนี่ยเปิดลีกด้วยนะครับ ผมคิดว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนนะ คู่นี้ก็เลยขอมองไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ก็เป็นฟุตบอลลีกเดิมของฝรั่งเศสนะ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านนีมนะครับ เจอกับปลัว นีมเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนะ ผลงานพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะ ส่วนทีมเยือนปัวเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับ อยู่กลางๆตารางนะครับ วันนี้เนี่ยบุกมาเยือนนีมนะครับ ผลงานของนีมเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะ ด้วยขุมกำลังของผู้เล่นแล้วนะครับ ก็เลยขอมองไปที่เจ้าบ้านนีมนะครับ วันนี้ก็จะเปิดบ้านเอาชนะปัว เอฟ ซี ไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ นี่ก็เป็น สาม คู่นะทัศนะประจำวันนี้นะครับสำหรับรายการบอลทบครบได้นะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ไปแล้ว บ๊ายบาย